แต้วณฐพรตอบแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำอะไรเนี่ยโดนดราม่าตลอดค่ะ ทุกเรื่องเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาวอย่างแต้วณฐพร ล่าสุดเองผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสสัมภาษณ์นักแสดงสาวในงานประกาศผลการประกวดระดับประเทศ โครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงาน และมีประสิทธิภาพ ที่โถงกิจกรรมอุทยาน หนึ่งร้อย ปีจุฬาถึงเรื่องที่ถูกชาวเน็ตคอมเมนต์ดราม่าแทบทุกเรื่องที่เจ้าตัวทำค่ะ พร้อมทั้งไขข้อสงสัยว่าเธอเนี่ยจะใช่เจ้าสาวคนต่อไปอย่างที่หลายคนคาดเดาหรือไม่ เธอเองนั้นนะคะก็ต้องบอกเลยแหละค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ใครๆต่างก็ให้ความสนใจ เธอออกมาบอกว่าประมาณนึงนะ ในช่วงที่แบบหลายคนเองคือเราอยู่กับมันเราก็ใช้สติปัญญาทำออกมาให้ได้คุณภาพออกมาให้เต็มที่ในตรงนั้น ซึ่งความนิยมหรือกระแสตอบรับเนี่ยก็เป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งเราไม่สามารถแบบ control อะไรได้ แค่ทำให้มันเต็มที่พอ อย่างเต้นก็จะมีคนแอนตี้ไม่ชอบไม่ถูกใจกระทบกระเทือนอย่างไรบ้าง จะเรียกว่ามันกระทบเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นคำพูดอะไรที่มันแบบว่ามี meaning ค่ะ ในการที่มาถึงเราทั้งดีและไม่ดี แต่สุดท้ายแล้วแค่เรารู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ก็อยากให้เคารพสิทธิ์ของแต่ละคนค่ะ ไม่ใช่แค่ไปเคสแต้ว มันก็เป็นคุณสมบัติที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรเลย ความเป็นตัวเราก็เป็นตัวเรา ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ